ทำไมเพื่อนรุ่นเดียวกัน กลับดูแก่กว่าเรา สิบ ปี ถอดรหัสลับอายุเซลล์ที่เราควบคุมได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เข้าสู่วัยชรา คู่มือใช้ชีวิตวัยชราให้มีความสุขทุกวัน กับผม เพื่อนคู่คิดที่จะพาคุณไปไขความลับของการมีชีวิตที่ยืนยาว และอ่อนเยาว์กว่าวัยครับ คุณผู้ฟังครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์แบบนี้ เราไปงานเลี้ยงรุ่น หรือบังเอิญเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายสิบปี คนที่เราเคยวิ่งเล่นมาด้วยกัน เรียนห้องเดียวกัน และมีอายุเท่ากันเป๊ะๆ แต่เมื่อเรามองไปที่เพื่อนคนนั้น เรากลับรู้สึกตกใจเล็กๆในใจว่าทำไมเขาถึงดูแก่กว่าเราไปมากจัง หรือในทางกลับกัน เราอาจจะเจอเพื่อนบางคนที่ดูสดใส เปล่งปลั่ง กระฉับกระเฉง จนเราต้องถามว่า ไปทำอะไรมา ทำไมถึงดูไม่เปลี่ยนไปเลย ปรากฏการณ์นี้บอกอะไรเราครับ มันบอกความจริงที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งว่า อายุของเรามีสองแบบครับ อายุตามปฏิทิน chronological age คือตัวเลขในบัตรประชาชนที่เราทุกคนมีเท่ากัน อายุร่างกาย หรืออายุเซลล์ Biological age คือสภาพความเสื่อมที่แท้จริงของร่างกายเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ ข่าวดีก็คือ เราไม่สามารถเปลี่ยนอายุตามปฏิทินได้ แต่เราสามารถชะลออายุเซลล์ของเราได้อย่างน่าทึ่งครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสลับนี้กันครับว่า อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้คนบางคนแก่ช้ากว่าเพื่อน และเราจะนำมันมาใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไรครับ สี่ ตัวการหลักที่เร่งอายุเซลล์ ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีชะลอ เราต้องรู้ก่อนว่า อะไรมันเร่งให้เราแก่เร็วกว่ากำหนด นักวิทยาศาสตร์ได้สรุป สี่ ตัวการหลักที่ทำร้ายเราในระดับเซลล์ไว้ ดังนี้ครับ อนุมูลอิสระ หรือ oxidative stress เปรียบเหมือนสนิมที่เกาะกินเซลล์ของเราครับ เกิดจากมลภาวะ ความเครียด อาหารแปรรูป และการสูบบุหรี่ การอักเสบเรื้อรัง หรือ inflammation เปรียบเหมือนไฟที่คุรุนอยู่ในร่างกายตลอดเวลา มันคือต้นตอของโรคเสื่อมเกือบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ เบาหวาน หรือสมองเสื่อม ซึ่งตัวการหลักที่จุดไฟนี้ก็คือ น้ำตาลและไขมันเลว ไกลเคชั่น เปรียบเหมือนการที่น้ำตาลไปเชื่อมกับโปรตีนในร่างกาย ทำให้เซลล์ของเราแข็งและเปราะ เหมือนเนื้อที่โดนหมักจนเหนียว ส่งผลให้ผิวหนังเหี่ยวย่น และหลอดเลือดแข็งตัว เทโลเมียร์หดสั้น หรือ Telomeric Shortening เปรียบเหมือนปลอกพลาสติกที่ปลายเชือกรองเท้าครับ ร่างกายเรามีสิ่งนี้อยู่ที่ปลายสุดของ ดี เอ็น เอ ทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัว ปลอกนี้จะหดสั้นลงเรื่อยๆ จนเมื่อมันสั้นกุด เซลล์ก็จะเสื่อมสภาพและตายในที่สุด พฤติกรรมแย่ๆทั้งหลาย จะเร่งให้ปลอกนี้หดสั้นลงเร็วกว่ากำหนดครับ เมื่อเรารู้จักศัตรูทั้ง สี่ ตัวนี้แล้ว เคล็ดลับของการแก่ช้าก็คือ การใช้ชีวิตที่หยุดกระบวนการทั้ง สี่ นี้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ
สี่เสาหลักแห่งการรีเซ็ตอายุเซลล์ และนี่คือ สี่ เทคนิคง่ายๆ ที่เป็นหัวใจสำคัญ ที่จะทำให้อายุเซลล์ของคุณเดินช้ากว่าอายุจริงครับ เสาหลักที่ หนึ่ง กินอาหารต้านไฟ หรือ Anti-Inflammatory Diet จำไว้ว่าเรากำลังต่อสู้กับการอักเสบ ดังนั้นอาหารของเราต้องเป็นยาดับไฟชั้นดีครับ เลิกเติมเชื้อไฟ คือลดละเลิกสามขาวอย่างเด็ดขาด คือ น้ำตาล แป้งขัดขาว และเกลือ รวมถึงอาหารแปรรูปทุกชนิด เพิ่มนักดับเพลิง กินอาหารสีรุ้งครับ ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อน แค่พยายามกินผักและผลไม้ให้ครบ ห้า สีในทุกวัน สารต้านอนุมูลอิสระในผักผลไม้เหล่านี้ คือสุดยอดนักดับเพลิง และอย่าลืมไขมันดีจากปลาทะเล น้ำมันมะกอก อะโวคาโด และถั่วต่างๆ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อสมองและเซลล์ของเราครับ เสาหลักที่ สอง สร้างเกราะป้องกันกล้ามเนื้อ หรือ Muscle Centric Living ความแก่ที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ริ้วรอย แต่คือภาวะกล้ามเนื้อลีบ หรือ ซาโคพีเนียครับ กล้ามเนื้อคือเตาเผาผลาญพลังงาน คือเกราะป้องกันการหกล้ม และคืออวัยวะที่ทำให้อินซูลินทำงานได้ดี เดินอย่างเดียวไม่พอ การเดินเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ไม่เพียงพอต่อการสร้างกล้ามเนื้อ ผู้สูงวัยจำเป็นต้องมีการฝึกแรงต้าน หรือ resistance training อาจจะเป็นการยกเวทน้ำหนักเบาๆ หรือการใช้ยางยืด หรือแม้แต่การทำท่าลุกนั่งเก้าอี้ หรือ chair squat ทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน เพื่อส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่า เรายังต้องการกล้ามเนื้อเหล่านี้อยู่ครับ เสาหลักที่ สาม ให้เวลาซ่อมแซมร่างกาย หรือ Prioritize Deep Sleep เรามักจะให้ความสำคัญกับการตื่น แต่จริงๆ แล้ว ช่วงเวลาทองของการชะลอวัยคือตอนหลับครับ การหลับคือการล้างสมอง ในขณะที่เราหลับลึก สมองจะมีระบบกำจัดของเสีย หรือ Glymphatic System ทำงานเต็มที่ มันจะล้างโปรตีนขยะที่อาจก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ออกไป การหลับคือการซ่อมเทโลเมียร์ ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมน และทำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ รวมทั้งฟื้นฟูเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นได้เล็กน้อยด้วยนะครับ การหลับที่ไม่มีคุณภาพจึงเท่ากับเราพลาดโอกาสทองในการรีเซ็ตอายุเซลล์ไปอย่างน่าเสียดายครับ
การสร้างสุขภาพที่ดีจากความรู้ที่ถูกต้อง คือแก่นแท้ของชีวิตที่มีคุณภาพในวัยเกษียณครับ และการได้เป็นส่วนหนึ่งในการมอบความรู้และแรงบันดาลใจเหล่านี้ให้กับคุณ คือความสุขของเราชาวเข้าสู่วัยชรา หากท่านชื่นชอบแนวทางของเรา และอยากให้เราเป็นเพื่อนร่วมเดินทางสู่การมีสุขภาพที่ดี และอ่อนเยาว์กว่าวัยไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เอาละครับ มาถึงเสาหลักสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด เสาหลักที่ สี่ เติมอิคิไกให้หัวใจ The Power of Purpose คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่อง Blue Zones หรือเขตพื้นที่สีน้ำเงิน ห้า แห่งในโลก ที่ผู้คนมีอายุยืนเกิน หนึ่งร้อย ปีมากที่สุดไหมครับ สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกันหมดไม่ใช่ยาล้ำเลิศ แต่คือสิ่งที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่า อิคิไก หรือเหตุผลในการตื่นนอนตอนเช้า ความเครียดเร่งให้แก่เร็ว ความเครียดเรื้อรังคือตัวการอันดับหนึ่งที่ทำให้เทโลเมียร์หดสั้นอย่างรวดเร็ว เป้าหมายคือยาต้านเครียด การมีเป้าหมายในชีวิตไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เช่นการดูแลสวนผัก การเป็นอาสาสมัคร การตั้งใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่การรอคอยที่จะได้เล่นกับหลาน สิ่งเหล่านี้คือยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุด มันสร้างฮอร์โมนแห่งความสุข และทำให้จิตใจของเราไม่เกษียณไปตามร่างกาย สรุป คุณผู้ฟังครับ การที่เราจะแก่ช้ากว่าเพื่อนจึงไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันกับใครเลย แต่มันคือการแข่งขันกับความเสื่อมในตัวเราเอง มันคือการเลือกที่จะกินอาหารดับไฟ แทนอาหารจุดไฟ มันคือการเลือกที่จะสร้างกล้ามเนื้อ แทนที่จะปล่อยให้มันเหี่ยวเฉาไป มันคือการเลือกที่จะปิดสวิตช์พักผ่อน แทนที่จะไถหน้าจอไปเรื่อยๆ และที่สำคัญที่สุดคือ มันคือการเลือกที่จะตื่นขึ้นมาอย่างมีความหมายในทุกๆวัน เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ครับ แล้วในงานเลี้ยงรุ่นครั้งต่อไป ท่านอาจจะเป็นคนที่ถูกเพื่อนๆถามว่า ไปทำอะไรมา ทำไมถึงดูไม่เปลี่ยนไปเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ